เป็นจังใดกันนอกความฮัก เป็นจังใดกันนอกความฮัก เสร็จแล้วข้าวกล่องคนอวดผัวน่ากินมากๆ ไอ้
ทายซิใครเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ณเดชน์
ไม่ใช่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
หมากปริญ
ไม่ใช่
พี่บอยปกรณ์
ถ้าคราวนี้ทายผิดอีกนะโดนชู
เจมส์จิ ยาย่า คิมเบอรี่ มาร์กี้ มาคี้ มาริโอ นาคอมชวนชื่น นาแจ๊สชวนชื่น ตั๊กบริบูรณ์ หม่ำเท่งโหน่งก็ติอารามบอย
เฮ้ยคนหลังๆนี่มันตลกทั้งนั้นเลยนี่หว่า
อ้าวแล้วพี่อาร์ตจะไม่จูบเหรออุตส่าห์ผิดรัวๆเลย มา เดี๋ยวพี่ฮัทลืมข้าวกล่องคนอวดผัว ถึงแล้วครับพี่ฮาร์ด
ค่ะ ขอบใจมากนะมิว
ครับแล้วพี่ฮาร์ดจะมีมารับกี่โมงครับ
เดี๋ยวพี่โทรบอก
โอเค
ขับรถดีล่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เป็นเมียที่ดีก็ต้องมาส่งผัวทำงานตอนเช้าเนาะ อุ๊ย8:30แล้วเลิศเลิศเวลาดีดีชีวิตดีดี เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่ไง ลืมจนได้ไงคะผัวขาไม่เป็นไร เรื่องปากท้องผัวสำคัญกว่าเรื่องเงินเสมอ รอก่อนนะคะผัวขากำลังเอาข้าวกล่องไปให้แล้ว เดี๋ยวเพิ่งไปหาอะไรกินก่อนล่ะ นี่ไงนึกได้นะสิว่าลืมข้าวกล่อง ไว้พี่บุ๋ม ไม่เป็นไรเรื่องผัวสำคัญกว่า
วันนี้จะง่ายๆหน่อยนะจะเป็นการฝึกการยิงประตูเดี๋ยวเป็นประตูและอีก4คนเนี่ยเรียงตามจุดเอาที่ถนัดนะก้มหน้าวางเท้าหลักให้ดีๆนะไปเดี๋ยวจะเข้าไปดู เฮ้ยเร็วหน่อย ฮัลโหลมิว
พี่ฮะลืมข้าวกล่องในรถมิวอะครับ
ไม่ลืมนี่
ไม่ได้ลืมอะไรหรอกอยู่ในมือมิวเนี่ย
เอาเหรองั้น มิวก็เก็บไว้แล้วกัน
เก็บไว้กินอะไรล่ะครับมิวมาหาพี่ฮัทที่มหาลัยแล้วเนี่ย
อ้าว แล้วพี่มิวก็ไปทำงานสายแล้วพี่บุ๋มอะไรของมิวเขาไม่ว่าเหรอ
อ๋อย มิวกับพี่บุ๋มมาสนิทกันโทรกินเดียวก็เงียบกริบแล้ว นี่พี่ฮัทอยู่ไหนอะครับ
อยู่ที่สนามบอลกำลังคุมนักบอลอยู่
อุ๊ย คุณนักบอลซ้อมอยู่เหรอเดี๋ยวไปหาที่สนามบอลนะ
นี่เสียงอ่อนเสียงหวานใช่ไหม มาพี่จะรออยู่สนามบอลนะ
นักบอล นักบอลนักบอลอยู่ไหนอะ ชาลินชะปุยอ่ะคนอุปุยเต็มสนามไปหมดเลยอ่ะ โอ้ยเหงื่อ โอ้ยกล้ามทองอ่ะ ทุกคนมีวีแชท โอ้ยนิสัยดีทุกคนเลยอ่ะ วันนี้พี่ฮัทดูดับๆไปเลยเนาะ ดูระวัง